เอาละครับ สวัสดีนะครับ พบกับผม MI2 Diamond Z Cast Gaming นะครับ กับ DC ไม่ใช่นะ WarZ นะครับ ไม่ใช่ DC WarZ Series เพิ่งจะเปิดซิงถอยได้ไม่นาน มีปัญหาเรื่องเน็ตแม่งเซ็งกับป่วยครับ โอเคครับ หลังจากที่ว่าเราเข้าทาง Steam มา มันก็มาโผล่หน้าเนี่ย ไม่ใช่หน้าสร้างตัวนะ สร้างตัวต้องกดคลิกไปที่ to create a new survivor ก่อน แล้วมาเป็นนี้ แล้วเราก็เลือก normal mode พอ ไม่ต้องเงียน hardcore นะ ไม่เจ๋งจริงอย่าไปกด hardcore ตายแล้วตายเลย ลบทิ้ง อะไรประมาณนั้นนะครับ ตั้งชื่อเสร็จก็ continue โอเค ไม่มีหน้าอะไร unlock เลยครับ หน้าไหนล่อๆเหยียดแม่งเข้มเซอร์ลายนี้ละกัน กางเกงก็แนวแนวหน่อยน้ำเงิน โอเค แล้วมีอะไรให้ปากบ่ No no normal พอ not hardcore mode no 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 unlock unlock แล้ว unlock ยังไงวะ เย็ดเป็นตัวละคร แล้ว how to unlock ล่ะ แม่งไม่บอกด้วย how to unlock ไงไม่ต้องถามนะว่ายังไงอะไรยังไง เพิ่งเล่น <laughs> โอเค Create new server one moment please เกินละ two moment ละ โอเค ready inventory มาถึงนะครับ มีไฟเฉยให้อันหนึ่งเบนเนตน้ำป๋องพร้อมอาหาร น้ำหนัก0กิโล แม็ก 20 กิโล เป็นกระเป๋า small pack มี4ช่องนะ เช็คได้ โอเคหวัดดีเฮ้ไม่มีอะไรให้เปลี่ยน ไม่มีอะไรให้ใส่ แบ็กกับเบย โอเค แม่งดูจุกจุกจะลึกกึกกึ๋ยไม่ได้ skill T ก็คลิกไม่ได้ โอเค ready แล้วก็ กดไงต่อวะ play game โอเค server browser จึ๊บ Filter game list from a server เล่นเซิร์ฟเวอร์เชี่ยอะไรดีครับ North America ยุโรป รัสเซีย ดูยุโรปดีกว่าไหม ping แบบไหนถึงมันถึงจะโอเคว่าเขียวเยอะๆดีกว่าใช่ไหม ดูฝั่งยุโรปดิ แล้วก็กดอะไรวะ apply filter โอเค โหมดเกมเวอร์ map โคโลราโด โคโลราโดมันคุ้นๆวะชื่อแล้ว ช่างแม่งเด้อ โอเค เช็ดแม่เล่นเฮียอะไรกันเยอะแยะเจอกันไม่ตีกันตายห่าแล้ว option แม่งคืออะไรก็ไม่รู้ แม่คนเล่นกันเยอะหรือว่าเซิร์ฟมันเยอะเฉยๆวะ โอเคเราก็มาเล่นกันที่เซิร์ฟเวอร์ EU เซิร์ฟเวอร์เหรอ001 EU 50 คนมันน้อยไปป่ะ เดี๋ยวพูดมันนงมันน้อยเลย เอาสักเซิร์ฟเวอร์ก่อนละกัน เอาละเปิดซิงกัน17 คนเนี่ยแหละ EU 100 PL 001 โอเค Join Server โอเค เข้าแบล ติ๊กตอกติ๊กตอก จะบอกว่าเข้าไปแล้วจะทำอะไรต่อก็ยังไม่รู้นะ มาถึงถ้าตายเลยก็คงจะจบการ casting เป็นแต่เพียงเท่านี้นะฮะ <laughs> ขอไปนั่งศึกษาก่อนอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามานี่ก็ยังเป็นเด็กเอ๋ออยู่นะ เราจะไปตบใครก็คงจะไม่ได้นะ เราเปลี่ยนมุมมองกดอะไรวะเนี่ย ต้องมาลื้อ เหมือนเดซี่ป่ะวะ เย็ด โอเค เราหมอบเหรอวะหมอบแซด กดแซดซ้ำ สัตว์เสียงมันจะน่ากลัวไปไหนวะ วิ่งชิปหาย flashlight โอเค ยืนเฮ้ยอย่าเปิดไฟดิปะโถ เห็นไหมวะ บวกไม่ได้ บวกลบบวกลบพ่อมตายมีบวกลบมาทำเชี่ยอะไรเนี่ย เอ้ย มึงชอบไฟฉายออกมาวะ กด V เปลี่ยนมุมมอง ไม่ใช่นะ ผมเปลี่ยนมาตอนแรกสีมันจะเป็นเปลี่ยนมุมมองแล้ว ผมปรับเป็น V แทนนะ โอเค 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 โอ้ยขี้เกียจกดบ่อยๆวะ เปลี่ยนตรง เฮ้ย ไปไหนวะ controller อะ เชี่ย อะไรวะ จะเปลี่ยนจาก หาเป็น toggle ซะหน่อย เชี่ย ควักอะไรมาบ่อยสิวะ แม่ง แล้วซูมกดอะไรวะ โอ้โห แม่ตกใจเสียงกระโดด โอ้เพลงน่ากลัวว่ะแม่ง ปิด music แล้ว โอเค นี่เวลา สามทุ่มสิบห้า เป็นสถานที่ที่เราต้องผ่านไปให้ได้นะครับ แบนดิตมีอยู่2ตนนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่สวยงามเอาซะเลย อ๋อเฮียแล้วไง เล่นเป็นเสือไปกดแดกน้ำสดอีก Q E R F เสียงแม่งน่ากลัวว่ะ เปิดใหม่หรือยังวะเนี่ย <laughs> ไม่ได้นะเดี๋ยวโดนเก็บค่าลิขสิทธิ์นะ ที่นี่ที่ไหนวะ ทำไมแม่งน่ากลัวอย่างวะ เล่นคนเดียวนี่แม่งสยิวกิ้ววะ เป็นเดซีก็ไม่อย่าง โหตกใจเสียงคิดว่ามีคนเดินอยู่แถวนี้ อ๋อเสียงกูเองเหรอวะ แม่ ไม่มีของให้กูหน่อยเหรอ เย่ my best bond กดอะไรวะ I โอ้ มันมืดฮะ อย่ายิงหนูเลยนะ โน้ตอะไรวะ เจออะไรอีกสองชิ้นเนี่ย แบ็คชิปขนมเหรอวะ ขนม โอเค ช็อกโกแลตบาร์ แม่งไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยจริงๆ ปรับ brightness หน่อยดีกว่า เดี๋ยวมันจะไม่เห็นกัน โอเค ปรับแล้ว เน็ตแม่ง แบบว่าคงทำให้สว่างขึ้นได้บ้าง ไม่มากก็น้อย ผมรำคาญเสียงดนตรีมากเลย แม่งทำให้ใจสั่นเป๋วๆ ใจเป๋วๆ ที่นี่มันโรงงานกันดารหรือไงวะเนี่ย มีของให้หนูเบย อย่างเดียวที่เราไม่ต้องการเจอนะครับ ตอนนี้คือ ทุกอย่างนะครับ ยกเว้นของ โหยหน้าหีเสียงวุบพ่องตายสัส เฮีย โอ้ยแม่เย็ด กูจะไปรอดได้ที่น้ำวันเนี้ย เสียงน่ากลัวเหี้ย สัตว์ขอผีเป็นตัวได้ไหมสัตว์ไม่ใช่มาแต่เสียง แล้วไม่ต้องเงียบมาเป็นวิญญาณด้วยนะ กูกด Alt F4 แหละไอ้เสร็จ ใจกูเริ่มไม่ดีแล้วใส่ต้องรอเพื่อนมาเล่นด้วยแล้ว เน้นคนเดียวมันสยิวปิ้วอ่ะ ขึ้นไปข้างบนดีกว่า โอ้ย พ่อแก้วแม่แก้ว ทำไมถึงทำกับฉันได้ โหกูโดดไปกูจะไม่ตายหรอวะ โอ้เช็ดแม่ วัวตกใจเสียง เน็ตแม่เปิดซิงมากูเล่นตอนมืดเลยเนี่ย แอมบอท what the fuck F1 F2 4แคน โอเค ไม่ต้องพิมพ์อะไรทั้งนั้นนะดีที่สุดตอนนี้ สิ่งที่เราต้องทำคือ ไปทางนั้นใช่ไหม ไอ้วงกลมๆนี่คือ safe zone ใช่ไหมเนี่ย สัตว์ที่ว่าทางลง เสียงเหี้ยอะไรมาอีกวะ พ่อมึงตายสัตว์ ไม่ไหวแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมมันเป็นคนขี้โลกใจฝ่อป๊อตกระดอกกระแดก สงสัยต้องรอเช้านะ โอ้ ใจไม่ดีเลยตู ไม่สู้ซะแล้ว โอ้ย โอ้พระเจ้าจวก เก็บขนมไปก่อน โอ้ย ถ้ามึงไม่มีเสียงเฮียอะไรเลยก็ดี เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยว ผมรอ เพื่อนมาเล่นด้วยดีกว่าเพราะยังมีเพื่อนผมอีก2 คน 3 คนจะมาเล่นด้วยนะ แต่ว่าอันนี้ผมเงียนไง มาเล่นก่อนเลยครับ แต่มาเปิดสิง แต่สุดท้ายก็ไปไหนไม่ได้นะ เนื่องจากแค่ตอนนี้ แค่เสียงเหี้ยบรรยากาศรอบๆเกมนี่กูก็สยิวแล้ว ไอเสียงจิ๊ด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 มาเท่าไหร่นะ แต่ไอเสียงอะโฮฮือฮาฮือฮาเหี้ยอะไรสักอย่างอะนะ ไอแม่เป๊ว แม่งโคตรสยิวกิ้วเลย เอาว่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นออเดิร์ฟก่อนแล้วกัน แล้วไว้มาเจอกันอีกที แล้วกันนะครับผม โอเค บ๊ายบาย See you later yeah ไม่ใช่นะ See you next time นะครับ รอ10 วิอีก โอ้ยเจ้า